สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยก็เป็นอาทิตย์ที่2นะคะที่เป็นวันศุกร์แล้วนะคะทุกคนเก่งมากเลยในอาทิตย์นี้นะคะโอ้โหแต่ละคนแบบว่าเห็นผลลัพธ์กันเยอะมากนะคะเริ่มเห็นแล้วด้วยนะคะบางคนเนี่ยก็คือสัดส่วนเริ่มลดลงนะคะเราก็ดีใจมากเลยวันนี้นะคะเราจะสู้ด้วยกันนะคะเพราะว่าเราจะถึงครึ่งทางของเราแล้วเนาะวันนี้จะเน้นๆให้นะคะในส่วนของทั่วร่างเลยนะคะเราจะมาเฟิร์มทั่วร่างกันในคลิปนี้นะคะก็ถ้าพร้อมเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายของวันนี้กันเลยค่ะโอเคสำหรับท่าแรกของเรานะคะก็จะเป็นท่านี้เลยนะคะ เราจะทำ ข้างละ2ทีแบบนี้นะคะก็คือให้เปิดหน้าท้องเยอะๆแล้วก็ดึงเข่าขึ้นมาแบบนี้นะคะ อาจจะ ทำเพิ่มจังหวะนิดนึงนะคะ อาทิตย์นี้หลายคนทำท่าออกกำลังกายต่างๆเริ่มคล่องกันแล้ว ซ้ายขวาสลับ เกร็งหน้าท้องอย่าลืม โอเคต่อไปค่ะ จะเป็นท่าโททัชนะคะ ปึ๊บหีนะคะ1 2 1 2ทำสลับแบบนี้นะคะ ยกขาขึ้นมาทีละ2เอามือแตะ ยกจนเราแตะได้นะคะ ยกนิดเดียวจะไม่รู้สึกว่ามันโดน เตะไป อย่าออมแรงนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้พักแล้ว สุดยอดต่อไปนะคะเราจะทำท่า lunge นะคะท่านี้ก้มแตะอย่างนี้นะคะจากนั้นให้เรา ดึงตัวขึ้นมาแล้วกระโดดขึ้นอย่างนี้ใครที่ไม่ไหวแค่นี้พอโอเคลง อย่างนี้นะคะ เวลาลงนะคะลงด้วยปลายเท้าเสมอค่ะเพื่อลดแรงกระแทก ก้มเก็บ ดึงตัวขึ้นมา โอเคทีนี้เราจะสลับข้างกันนะ เหมือนเดิมเลย ปึ๊บ ส่งตัวดีนิดนึงนะ นี้นะคะ อย่าเพิ่งเซ ต่อเนื่อง โอเคค่ะ ต่อไป นั้นเสร็จแล้วท่า Ice Skater นะคะ ท่านี้เนี่ยปกติ touch down เราจะ touch ไปเลยใช่ไหม ท่านี้นะคะเราจะต้องยกขา เหมือนนักสเก็ต นี่ ฝั่งนี้จะลอยอยู่ตลอดเห็นไหมคะ เราจะไม่แตะพื้น จะต้องทรงตัวดีค่ะ ท่านี้นะคะอาศัยการที่เราต้อง balance ด้วย ถือว่าเป็นท่าหนึ่งเลยนะคะ ที่เรารู้สึกว่าชอบ สั่นนิดนึงเห็นไหม ไม่เป็นไรนะ ดาวก็เป็น โอเค ต่อไปค่ะ ซูโม่กันบ้างนะคะวันนี้เน้นๆให้ในส่วนของกล้ามเนื้อใหญ่เยอะมากแอบเหนื่อยนิดนึงนะคะเพราะเป็นวีคที่2แล้ว นี้นะคะ นี่เตะ เตะสลับนะ เตะเฉียงซ้ายขวาเลย ท่านี้เสร็จได้นอนแล้ว โอเคนอนลงไปเลยค่ะ เราจะทำท่า dumbbell fly นะคะ จับงี้ เปิด หุบเข้ามา ยกก้นขึ้น dumbbell fly ตรงนี้ค่ะได้ในส่วนของหน้าอกนะคะ firm ขึ้น ก้นขาหน้าท้องท่านี้ firm ทุกส่วน จับดัมเบลได้นะคะ ใครที่มีอยู่ที่บ้าน โอเคค่ะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะทำในท่าของการ crunch นะคะ เอามือ crunch คือท่า sit up นั่นแหละนะคะ เราจะทำ2ต่อ 1 2 แล้วค่อยลง 1 2 ลงอย่างนี้นะคะ โอ้โห โดนกว่าทำแค่1ต่อ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำท่า เอาเท้าของเราขึ้นอย่างนี้นะคะ เอามือออก จากนั้นจับที่ปลายเท้ากลับมาใหม่ นี้นะคะ ท่านี้จะคล้ายท่าเมื่อกี้เลย แต่ว่าเราจะเสริมในส่วนของท้องล่างเข้ามา ก็จะท้าทายกว่าอีกนิดนึง เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ยืดหน้าท้องนิดนึงนะคะ ร้อนเผาๆเลย ต่อไปค่ะ ขึ้นมานะคะทำท่า Russian Twist ขึ้นมาแบบนี้นะคะ Russian ง่ายๆเลย ซ้ายขวา แต่ท่านี้นะคะ คุณจะต้องทำการเอน 45 องศา ถึงจะรู้สึกโดนหน้าท้อง ถ้าทำอยู่ตรงนี้เราจะไม่รู้สึก มือแตะเสื่อไปเลยนะคะ จะได้บิดเยอะๆหลังจากนี้จะเป็นท่ายากนิดนึงนะคะ ท่านี้ค่ะ คือ table เสร็จแล้วนะคะ ไป reverse กลับมา table อย่างนี้นะคะ ก็คือค้างไว้อย่างนี้เลย เหมือนเราทำ reverse plank ค่ะ แค่ก้าวออกแล้วก็กลับมา อาทิตย์ที่2แล้วนะคะ สู้ๆ ท่าไหนที่เราทำไม่ได้ ค่อยๆทำ เราจะเก่งขึ้นทุกวัน ไม่ต้องยาก เน้นความสม่ำเสมอนี่แหละคือกุญแจที่เราจะทำได้ทุกวัน โอเคค่ะ โอ้โห เมื่อยเนาะ <laughs> เมื่อยมากเลย อย่าเพิ่งกดทานนะคะ ถ้าแต่ละอันมาให้นี่คือแบบว่าเมื่อยดีมาก นั่งวีนะคะ อย่างนี้ค่ะ เหมือนเมื่อกี้เลยแหละ แต่ทีนี้ อย่างนี้นะคะ แตะเท้า แตะปลาย แตะเข่า แตะปลายเท้านะคะ แตะเข่า ปลายเท้า ท่าสุดท้ายของเซตนี้ ทำไปมาเริ่มรู้สึกว่ามันหนักแล้วใช่ไหม โอ้โห สุดยอด ขนาดดาวยังเมื่อยเลยนะคะวันนี้เนี่ย โอ้โห แต่ละท่านะคะ ใครไหวไปต่อกันที่เซตที่2กันเลย โอเค สำหรับท่าแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นท่านี้เลยนะคะ เราจะทำ ข้างละ2ทีแบบนี้นะคะ ก็คือให้เปิดหน้าท้องเยอะๆ แล้วก็ดึงเข่าขึ้นมาแบบนี้นะคะ อาจจะ ทำเพิ่มจังหวะนิดนึงนะคะ อาทิตย์นี้หลายคนทำท่าออกกำลังกายต่างๆ เริ่มคล่องกันแล้ว ซ้ายขวาสลับ เกร็งหน้าท้องอย่าลืม โอเคต่อไปค่ะ จะเป็นท่าโททัชนะคะ ปึ๊บหีนะคะ 1 2 1 2 ทำสลับแบบนี้นะคะ ยกขาขึ้นมาทีละ2เอามือแตะ ยกจนเราแตะได้นะคะ ยกนิดเดียวจะไม่รู้สึกว่ามันโดน เตะไป อย่าออมแรงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้พักแล้ว สุดยอด ต่อไปนะคะ เราจะทำท่า lunge นะคะ ท่านี้ก้มแตะอย่างนี้นะคะ จากนั้นให้เรา ดึงตัวขึ้นมาแล้วกระโดดขึ้นอย่างนี้ ใครที่ไม่ไหวแค่นี้พอ โอเค ลง อย่างนี้นะคะ เวลาลงนะคะ ลงด้วยปลายเท้าเสมอค่ะ เพื่อลดแรงกระแทก ก้มเก็บ ดึงตัวขึ้นมา โอเค ทีนี้เราจะสลับข้างกันนะ เหมือนเดิมเลย ปึ๊บ ทรงตัวดีนิดนึงนะ นี้นะคะ อย่าเพิ่งเซ ต่อเนื่อง โอเคค่ะ ต่อไป นั้นเสร็จแล้วท่า Ice Skater นะคะ ท่านี้เนี่ย ปกติ touch down เราจะ touch ไปเลยใช่ไหม ท่านี้นะคะ เราจะต้องยกขา เหมือนนักสเก็ต นี่ ฝั่งนี้จะลอยอยู่ตลอดเห็นไหมคะ เราจะไม่แตะพื้น จะต้องทรงตัวดีค่ะ ท่านี้นะคะ อาศัยการที่เราต้อง balance ด้วย ถือว่าเป็นท่าหนึ่งเลยนะคะ ที่เรารู้สึกว่าชอบ สั่นนิดนึงเห็นไหม ไม่เป็นไรนะ ดาวก็เป็น โอเค ต่อไปค่ะ ซูโม่กันบ้างนะคะ วันนี้เน้นๆให้ในส่วนของกล้ามเนื้อใหญ่เยอะมาก แอบเหนื่อยนิดนึงนะคะ เพราะเป็นวีคที่2แล้ว นี้นะคะ นี่เตะ เตะสลับนะ เตะเฉียงซ้ายขวาเลย ท่านี้เสร็จได้นอนแล้ว โอเค นอนลงไปเลยค่ะ เราจะทำท่า dumbbell fly นะคะ จับงี้ เปิด หุบเข้ามา ยกก้นขึ้น dumbbell fly ตรงนี้ค่ะ ได้ในส่วนของหน้าอกนะคะ firm ขึ้น ก้นขาหน้าท้องท่านี้ firm ทุกส่วน จับดัมเบลได้นะคะ ใครที่มีอยู่ที่บ้าน โอเคค่ะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะทำในท่าของการ crunch นะคะ เอามือ crunch คือท่า sit up นั่นแหละนะคะ เราจะทำ2ต่อ 1 2 แล้วค่อยลง 1 2 ลงอย่างนี้นะคะ โอ้โห โดนกว่าทำแค่1ต่อ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำท่า เอาเท้าของเราขึ้นอย่างนี้นะคะ เอามือออก จากนั้นจับที่ปลายเท้ากลับมาใหม่ นี้นะคะ ท่านี้จะคล้ายท่าเมื่อกี้เลย แต่ว่าเราจะเสริมในส่วนของท้องล่างเข้ามา ก็จะท้าทายกว่าอีกนิดนึง เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ยืดหน้าท้องนิดนึงนะคะ ร้อนเผาๆเลย ต่อไปค่ะ ขึ้นมานะคะทำท่า Russian Twist ขึ้นมาแบบนี้นะคะ Russian ง่ายๆเลย ซ้ายขวา แต่ท่านี้นะคะ คุณจะต้องทำการเอน 45 องศา ถึงจะรู้สึกโดนหน้าท้อง ถ้าทำอยู่ตรงนี้เราจะไม่รู้สึก มือแตะเสื่อไปเลยนะคะ จะได้บิดเยอะๆ หลังจากนี้จะเป็นท่ายากนิดนึงนะคะ ท่านี้ค่ะ คือ table เสร็จแล้วนะคะ ไป reverse กลับมา table อย่างนี้นะคะ ก็คือค้างไว้อย่างนี้เลย เหมือนเราทำ reverse plank ค่ะ แค่ก้าวออกแล้วก็กลับมา อาทิตย์ที่2แล้วนะคะ สู้ๆ ท่าไหนที่เราทำไม่ได้ ค่อยๆทำ เราจะเก่งขึ้นทุกวัน ไม่ต้องยาก เน้นความสม่ำเสมอนี่แหละคือกุญแจที่เราจะทำได้ทุกวัน โอเคค่ะ โอ้โห เมื่อยเนาะ <laughs> เมื่อยมากเลย อย่าเพิ่งกดนะคะ ถ้าแต่ละอันมาให้นี่คือแบบว่าเมื่อยดีมาก นั่งวีนะคะ อย่างนี้ค่ะ เหมือนเมื่อกี้เลยแหละ แต่ทีนี้ อย่างนี้นะคะ แตะเท้า แตะปลาย แตะเข่า แตะปลายเท้านะคะ แตะเข่า ปลายเท้า เท้าสุดท้ายของเซตนี้ ทำไปมาเริ่มรู้สึกว่ามันหนักแล้วใช่ไหม โอ้โห สุดยอด เซตที่2ผ่านไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เหนื่อยไหม <laughs> ก็ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ต้องมาเจอกันอีกนะคะ ในอาทิตย์หน้าก็จะมีอีกนะคะ ก็เสาร์อาทิตย์นี้ไปออกกำลังกายอยู่นะคะ cardio ให้เรียบร้อยนะ แล้วก็อย่าลืมยืดเหยียดร่างกายด้วยตามโปรแกรมเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเราเจอกันนะคะ ในคลิปต่อไปค่ะ